เขาอยู่ในประเทศจีนกว่า ยี่สิบ ปี เป็นยักษ์ใหญ่ที่นั่น แต่ไม่เคยออกนอกประเทศ อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เขาออกมาทำธุรกิจนอกประเทศ ผมบอกได้เลยว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุด เป็นจังหวะที่ดีที่สุดกับบริษัทที่ดีที่สุดที่เขาเพิ่งจะออกมาจากประเทศจีน
其实双迪在中国到至今为止已经二十几年了，也是一家从事大健康产业的一家公司。那么我们双迪的产品呢，还是我们中国奥运会的营养保健产品，呃，也是我们中天呃中国航天事业的合作伙伴。说实话，我们公司呢，我们决定出海，那么也是希望把我们在中国深耕十几年这么优秀的产品，能代表中国中医药文化的产品走上国际。
สินค้าเขามีอยู่สามตัว สามตัวคือ อายุยืนจำไว้นะ อายุยืน ย้อนวัยแล้วก็เบาหวานนะครับ ไมซีเลียมเนี่ยทำไมเขาสกัดจากตรงนั้น แล้วมันยากมากเลย เพราะว่าการในห้องทดลองเขาอะมันต้อง control อุณหภูมิทั้งหมดเป็นระบบปิด ระบบปิดเข้าใจไหมเขาไม่ได้โดนอะไรเลยครับเป็นระบบปิดในห้อง แล้วเขาก็เพาะเอนไซม์มาเพาะเชื้อทุกเขาเรียกทุกอนุภาคของ active ingredient นะครับผมมัน control คุณภาพละเอียดมากเลยนะครับ
那我们在中国做食用菌已经二十年了，在这二十年当中，我们积累了非常多、非常多的案例，就是这样一张一张血淋淋的照片，坚定了我们走这个走下去的一个信心。灵芝不能够让你长生不老，但是一定可以让你延年益寿。双迪不可以让你一夜暴富，但是一定可以为你的事业提供一个良机。
เชื่อไหมว่าเราไปเจอที่นี่เนี่ย ผมบอกทุกคนเลยว่านี่คือ เอ แวม สอง ของโลก
บริษัทนี้มันไปแล้วเนี่ยมันเห็นนักนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลยี่สิบแปดคนไปปั๊มลายมือเมื่อกี้เห็นไหมฮะ
ทุกทุกท่านวางใจได้เลยว่าวันนี้ทุกท่าน ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะบริษัทฉวงตี้เนี่ย นะมีผลิตภัณฑ์ที่ดี
สิ่งที่ผมประทับใจเพราะว่าสินค้าคือบ่อเกิดแห่งความสำเร็จใช่ไหมครับ
บริษัทชวงตี้เลือกประเทศไทยเป็น headquarter ความมั่นใจต่างๆข้างหลังเนี่ยท่านมั่นใจได้เลยว่าบริษัทของแท้
ด้วยความเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับ ความเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเราอยากจะเห็นว่าโลกเขาไปถึงไหนแล้วนะครับ เทคโนโลยีของจีนเขาไปถึงไหนแล้วนะครับ วันนี้ผมเชื่อมั่นแล้วครับว่าบริษัทชวงตี้เนี่ยสามารถเป็นอนาคตของพวกเราได้นะครับ
พอไปเห็นโรงงานนะคะ เชื่อไหมคะ เหนือจินตนาการที่คุณอายคิดเอาไว้ เหมือนเราคิดว่าเฮ้ยถ้าโรงงานใหญ่มันก็แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่อันนี้ให้เขาพันเปอร์เซ็นต์เลย มันอลังการงานสร้างมากเลย คุณอายตื่นเต้นตอนที่เขาพาเราไปในแคปซูล แล้วเขาดีดเราออกไปนอกโลกนะคะ แล้วเราไปเห็นวิธีการเกิดนะคะของโลกของสิ่งมีชีวิตของคน แล้วเขาวิจัยสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่า ดี เอ็น เอ เพื่อที่จะมาทำให้พวกเราชะลอวัย โอ้โห ความรู้สึกของเรา ใครไม่อยากแก่ยกมือขึ้นค่ะ